เธอแค่ไปสัมภาษณ์งาน ในตึกสูงใจกลางเมือง ห้องเงียบ แสงเย็น สายตาเขานิ่งเกินไป คืนเดียว ชีวิตเธอไม่เหมือนเดิมอีกเลย เช้าวันถัดมา ผลตรวจในมือสั่น ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สอง แต่ห้าชีวิตกำลังเติบโตในร่างเธอ เขาเป็นใคร เขารู้ได้อย่างไร และทำไมเขากลับมายืนหน้าประตู ความจริงที่ถูกซ่อนไว้กำลังเคาะดังขึ้นทุกวินาที ถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องธรรมดา คุณยังไม่รู้ครึ่งหนึ่งของมัน ดูจนจบ เพราะสิ่งที่รออยู่ตอนท้าย จะทำให้คุณเงียบไปทั้งคืน ห้องสัมภาษณ์อยู่ชั้นบนสุดของตึกกระจก แสงแดดบ่ายสะท้อนพื้นหินอ่อนจนแสบตา เธอนั่งหลังตรง มือเย็นเฉียบแม้เครื่องปรับอากาศจะอุ่นกำลังดี กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอ้อยอิ่ง ผสมกับกลิ่นกระดาษใหม่จากแฟ้มเอกสาร เสียงประตูปิดลงเบาแต่หนักอึ้ง หัวใจเธอกระตุกเหมือนถูกดึงเชือก เขานั่งตรงข้าม รอยยิ้มสุภาพแต่สายตานิ่งเกินไป ผนังสีเทาดูแคบลง นาฬิกาแขวนเดินช้ากว่าปกติ คำถามเริ่มต้นอย่างเป็นทางการ แต่เสียงของเขาใกล้เกินกว่าที่ควรจะเป็น เธอรู้สึกถึงแรงกดอากาศรอบตัว เหมือนห้องทั้งห้องกำลังหายใจพร้อมกัน ฝ่ามือเธอชื้น ปลายนิ้วสั่นโดยไม่มีเสียง เก้าอี้หนังส่งเสียงเบาเมื่อเขาขยับ เสียงนั้นดังชัดกว่าคำพูดทั้งหมด แสงจากหน้าต่างค่อยๆมืดลง เงาของเขาทาบทับร่างเธอ ลมหายใจเธอขาดเป็นช่วง ร่างกายหนักอึ้งราวกับไม่ใช่ของตนเอง ความเงียบกดทับหู จนได้ยินเสียงเลือดไหลในอก เมื่อเธอลุกขึ้น ขากลับไม่รับคำสั่ง โลกหมุนช้า พื้นเย็นกัดผิวฝ่าเท้า คืนผ่านไปโดยไม่มีความทรงจำที่สมบูรณ์ มีเพียงความรู้สึกแตกหักที่หลงเหลือ เช้าวันถัดมา แสงอาทิตย์ดูโหดร้ายเกินไป เธอตื่นพร้อมอาการคลื่นไส้ กลิ่นข้าวสวยทำให้หัวใจบีบแน่น มือแตะท้องโดยไม่รู้ตัว ผิวหนังอุ่นผิดปกติ ผลตรวจวางอยู่บนโต๊ะ ตัวเลขเรียงกันอย่างไร้ความปราณี ลมหายใจหยุดชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่สอง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ มือสั่นจนกระดาษสั่นตาม ชื่อของเขาผุดขึ้นในหัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงเมืองด้านนอกดังจอแจ แต่ในห้องกลับเงียบงัน เธอนั่งนิ่ง ท้องที่ยังแบนราบเหมือนกำลังซ่อนความลับ ความจริงเริ่มก่อตัว ช้า หนัก และไม่มีทางถอย เงาสะท้อนในกระจกไม่เหมือนเดิม ดวงตาคู่นั้นรู้มากเกินไป โทรศัพท์สั่นบนโต๊ะ ชื่อผู้โทรปรากฏขึ้น เสียงสั่นนั้นยังไม่หยุดโทรศัพท์ยังสั่นไม่หยุด เหมือนหัวใจที่ไม่ยอมสงบ เธอไม่รับสาย ปล่อยให้เสียงสั่นกัดกินความเงียบ ม่านหน้าต่างไหวเบา ลมเช้าพัดเย็นแต่เหงื่อกลับซึมที่หลังคอ ภาพในห้องสัมภาษณ์ย้อนกลับมา เก้าอี้หนัง โต๊ะไม้ สายตานั้น ท้องเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย ความรู้สึกแปลกประหลาดไหลลวนภายใน เหมือนมีการเคลื่อนไหว ไม่ใช่หนึ่งจังหวะ แต่หลายจังหวะซ้อนกัน ช้า ลึก พร้อมกัน ลมหายใจเธอสะดุด มือกดลงบนหน้าท้องแรงขึ้น ความจริงกระแทกซ้ำ ไม่เปิดทางให้ปฏิเสธ เสียงเคาะประตูดังขึ้นหนึ่งครั้ง สองครั้ง เสียงจากด้านนอกคุ้นเคย สุภาพ นิ่ง มั่นใจ พื้นห้องเย็นจนเท้าชา เธอไม่ขยับ โทรศัพท์หยุดสั่น แล้วมีเสียงแจ้งเตือนใหม่ ข้อความสั้น แต่หนัก เขารู้แล้ว ม่านตาเธอสั่น ภาพเมืองด้านนอกพร่าเลือน มืออีกข้างจับขอบโต๊ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายทรุดลง ในอกอัดแน่น ทั้งกลัว ทั้งสับสน เสียงเคาะดังขึ้นอีก ใกล้กว่าเดิม เธอได้ยินลมหายใจของตัวเอง ถี่ สั้น ไม่สม่ำเสมอ ท้องอุ่นขึ้นชัดเจน เหมือนมีชีวิตหลายชีวิตรับรู้ความตึงเครียดนั้น เงาหน้าประตูทอดยาว บังแสงเช้า ชื่อของเขาดังก้องในหัว ไม่ต้องมีใครพูด ลูกบิดหมุนช้า เสียงโลหะเสียดสีกัน หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ เหมือนกำลังเตือน ประตูเริ่มแย้มออก แสงจากโถงทางเดินสาดเข้ามา รอยยิ้มเดิม สายตาเดิม แต่ความหมายไม่เหมือนเดิม มือเธอกำท้องแน่น รับรู้ถึงการเคลื่อนไหวพร้อมกันอีกครั้ง ความเงียบระหว่างกันหนักอึ้ง เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ถูกพูด เขาก้าวเข้ามาหนึ่งก้าว พื้นส่งเสียงเบา โลกทั้งใบเหมือนหยุดหายใจเขาหยุดยืนกลางห้อง ระยะห่างสั้นเกินไป อากาศหนาแน่น เหมือนกดลงบนหน้าอก สายตาเขามองต่ำ หยุดที่หน้าท้องเธอ นิ่ง ยาว เย็น เธอกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผาก กลิ่นเดิมจากวันนั้นกลับมา ผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้ออ่อนๆในห้อง เสียงนาฬิกาดังชัด ทุกวินาทีเหมือนตอกย้ำ เขาเอื้อมมือ ช้า มั่นใจ เธอถอยหลังหนึ่งก้าว ส้นเท้าชนขอบเตียง ผ้าปูยับเล็กน้อย รอยพับเหมือนรอยแผลที่มองไม่เห็น ท้องเธอขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ไม่ใช่ภาพลวง ไม่ใช่ความคิด คิ้วเขาขมวดเล็กน้อย ดวงตาวูบไหวเพียงเสี้ยววินาที ความเงียบระเบิดอยู่ระหว่างคนสองคน หนักจนหูอื้อ เขาพูดชื่อเธอ เสียงต่ำ ชัด ชื่อเดียว แต่ทำให้ขาเธอสั่น เธอรู้สึกถึงแรงกดในท้อง หลายจังหวะ พร้อมกัน เหมือนมีใครกำลังตอบรับเสียงนั้น มือเธอสั่น เหงื่อไหลตามแนวสันหลัง หน้าต่างสะท้อนภาพทั้งคู่ เหมือนภาพที่ไม่ควรมีอยู่ เขาขยับเข้าใกล้อีกนิด กลิ่นน้ำหอมชัดขึ้น ลมหายใจเธอขาดห่วง หัวใจเต้นรัวจนเจ็บ ความทรงจำที่ขาดหายเริ่มเชื่อมต่อ ทีละชิ้น ทีละภาพ เก้าอี้ แสงไฟ มือที่ปิดปาก ท้องเธออุ่นขึ้นอีก ราวกับรู้ว่าความจริงกำลังถูกเปิด เขาหยุดตรงหน้า ใกล้จนเธอได้ยินลมหายใจของเขา นิ่ง หนัก ไม่ถอย คำถามยังไม่ถูกพูด แต่คำตอบลอยเต็มห้อง เสียงเมืองด้านนอกยังคงดัง รถ คน ชีวิต แต่ในห้องนี้ มีเพียงความจริงที่เติบโต ช้า ลึก พร้อมกัน และไม่มีใครหยุดมันได้ ความเงียบยังคงค้าง หนา แน่น เหมือนควัน เขาขยับไหล่ สูดลมหายใจลึก แสงจากโถงส่องเข้ามา ตัดเงาหน้าของเขาเป็นเสี้ยว ดวงตาเธอจับจ้อง ไม่กระพริบ หัวใจเต้นช้าลงอย่างน่ากลัว ราวกับกำลังฟัง เขาวางแฟ้มลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกสั้น หนัก เอกสารเปิดออกเอง กระดาษขาวสะท้อนแสง ตัวอักษรเรียงแน่น ตัวเลขชัด เย็นชา มือเธอแนบหน้าท้อง ความอุ่นยังคงอยู่ แรงขยับเล็กๆเกิดขึ้นพร้อมกัน หลายจังหวะ ไม่สม่ำเสมอ ลมหายใจเธอสั่น ริมฝีปากแห้ง เขามองเอกสาร แล้วมองเธอ สายตาไม่เหมือนเดิม มีบางอย่างคำนวณอยู่ข้างใน เสียงนาฬิกาหยุดกระทันหัน หรืออาจเป็นหูของเธอ โลกภายนอกเงียบหาย เหลือเพียงห้องนี้ เขาขยับเก้าอี้ นั่งลงอย่างช้า ท่าทางสงบ แต่น้ำหนักคำพูดยังไม่ถูกปล่อย เธอรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลง อากาศเหมือนเย็นลง ความจริงไม่ได้ตะโกน แต่กดทับ เธอคิดถึงบันได ทางออก แต่ขาไม่ขยับ ท้องแน่นขึ้น เหมือนรับรู้ความตึงเครียด เขาพูดอีกครั้ง เสียงต่ำ นิ่ง ไม่เร่ง ไม่ปลอบ คำพูดตกลงบนพื้น ทีละคำ เหมือนของหนัก เธอฟัง แม้ไม่อยากฟัง ม่านตาเธอสั่น มือกำแน่น ภาพอนาคตผุดขึ้น ซ้อนกัน รวดเร็ว โรงพยาบาล แสงไฟขาว เสียงเครื่องมือ หลายเสียงร้อง ไม่ใช่เสียงเดียว ลมหายใจเธอขาดห้วง อกยกสูง เขาหยุดพูด ปล่อยให้ความหมายทำงาน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักกว่าเดิม ท้องเธอขยับ ชัด พร้อมกัน เหมือนการยืนยันที่ไม่มีคำพูด แสงในห้องสั่นเล็กน้อย หรือเป็นสายตาเธอ เขาลุกขึ้น เก้าอี้ครูดพื้นเบา ระยะห่างเปลี่ยน ความกดดันไม่ลด มือเขาวางบนโต๊ะ ใกล้แฟ้ม เสียงกระดาษสั่น เหมือนลมหายใจ เธอรู้ ว่าสิ่งที่กำลังเริ่ม ไม่ใช่การจบ และไม่มีใครในห้องนี้ ปลอดภัยจากความจริงที่กำลังเติบโตแสงไฟเหนือศีรษะสั่นไหว เสียงฮัมเบาเหมือนกระซิบ เขาเลื่อนแฟ้มเข้ามาใกล้ นิ้วเคาะขอบโต๊ะช้า สม่ำเสมอ เธอรู้สึกถึงแรงตึงในท้อง หนักขึ้น ลึกขึ้น ลมหายใจเธอฝืด เหมือนอากาศถูกดึงออกไปทีละน้อย เขามองนาฬิกาข้อมือ ไม่เร่ง ไม่หยุด หน้าต่างสะท้อนเงาสองเงา ซ้อนกัน บิดเบี้ยว คำหนึ่งหลุดจากปากเขา ต่ำ เรียบ คม ความหมายกระแทกอก แรงกว่าคำใด มือเธอชาวาบ ปลายนิ้วชา ท้องขยับอีกครั้ง พร้อมกัน ชัดเจน เหมือนเสียงเคาะจากภายใน เรียกร้องความสนใจ เขาเงยหน้า สายตาคงที่ ไม่หลบ ความนิ่งนั้นทำให้ห้องแคบลง ผนังเหมือนขยับเข้ามา เธอพิงโต๊ะ น้ำหนักตัวถ่ายลงที่แขน เหงื่อไหลตามขมับ เย็น บาง เสียงรถด้านนอกไกลลิบ เหมือนโลกถูกปิดเสียง เขาหยิบปากกา หมุนช้า ปล่อยให้ปลายสะท้อนแสง กระดาษถูกดึงออกมา วางตรงกลาง เส้นแบ่งขาว คม ชัด หัวใจเธอเต้นถี่ จนเจ็บซี่โครง ภาพเตียงขาวผุดขึ้น ไฟสว่าง กลิ่นยาฆ่าเชื้อ เสียงเครื่องวัดชีพจร สม่ำเสมอ ไม่ปราณี ท้องอุ่นวาบ การเคลื่อนไหวพร้อมกันอีกครั้ง เหมือนการนับ 1 2 3 4 5 เขาวางปากกาลง เสียงโลหะกระทบไม้ดังชัด คำสั่งยังไม่ถูกพูด แต่เส้นทางถูกขีดไว้แล้ว เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดง แต่ไม่หลบ ความเงียบยาว หนัก แน่น ลมหายใจของทั้งคู่ทับซ้อน ช้า ลึก แสงจากโถงดับลงชั่วครู่ เงาในห้องหนาขึ้น เขาขยับเข้าใกล้โต๊ะ ระยะห่างหายไปอีกนิด มือเธอกำท้องแน่น รับแรงขยับพร้อมกัน ความจริงไม่เร่ง ไม่หยุด มันเดินต่อ ก้าวต่อ อยู่ในห้องนี้ไฟกลับมาติดอีกครั้ง สว่างเกินไป เงาทุกอย่างหดสั้น ความลับไม่มีที่ซ่อน เขาขยับแฟ้มให้ตรง ขอบกระดาษเรียงสนิท เสียงกระดาษเสียดสีกันทำให้เธอสะดุ้ง ท้องแน่น หนัก อุ่น แรงขยับจากภายในชัดขึ้น พร้อมกัน ไม่ลังเล เธอหลับตาชั่วครู่ กลิ่นอากาศเปลี่ยน แห้ง คม เมื่อเปิดตา เขายังอยู่ตรงนั้น ท่าทีสงบ สายตาประเมิน คำพูดสั้นๆหลุดออกมา เรียบ หนัก ความหมายกดลงบนไหล่ทำให้หลังเธอห่อ มือเธอเลื่อนไปจับขอบโต๊ะ ไม้เย็น แข็ง ภาพหน้าต่างสะท้อนอีกครั้ง เงาในกระจกเหมือนคนแปลกหน้า เสียงหายใจของเขาสม่ำเสมอ ควบคุม มั่นคง เสียงหายใจของเธอแตกต่าง ถี่ สั้น ท้องขยับ หนึ่งจังหวะ แล้วหลายจังหวะตามมา เหมือนการยืนยันซ้ำ ไม่เปิดช่องให้ปฏิเสธ เขาเลื่อนเอกสารอีกแผ่น วางทับของเดิม เส้นแบ่งเพิ่มขึ้น คม ชัด เธอรู้สึกถึงแรงดึงในอก เหมือนบางอย่างกำลังถูกตัดสิน ลิฟต์ด้านนอกดังขึ้น เสียงกลไกเคลื่อนผ่านชั้น โลกยังเดินต่อ โดยไม่สนใจ เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเธอโดยตรง ความเงียบสั้นลง แต่หนักกว่า คำหนึ่งถูกวางกลางอากาศ ไม่ดัง ไม่เบา หัวใจเธอเต้นแรง จนเหมือนจะได้ยิน มือเธอสั่น แต่ไม่ถอย ท้องอุ่นวาบอีกครั้ง การเคลื่อนไหวพร้อมกัน แน่น ลึก เหมือนมีใครกำลังฟัง กำลังรอ เขาขยับเก้าอี้ออก ยืนขึ้นเต็มความสูง เงาของเขาทาบยาว ตัดผ่านพื้น เธอเงยหน้าตาม คอเกร็ง ระยะห่างเปลี่ยน อากาศเปลี่ยน ความจริงยังคงอยู่ ไม่ลด ไม่เพิ่ม มันยืนอยู่ตรงกลางห้อง ระหว่างคนสองคน และเติบโตต่อไป เงานั้นไม่ขยับ แต่ความหมายหนักขึ้น เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างวาบ ชื่อหนึ่งปรากฏ ตัวอักษรนิ่ง ไม่อธิบาย เธอรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ ทั้งที่ไฟยังสว่าง ท้องขยับอีกครั้ง พร้อมกัน ราวกับตอบสนองต่อแสง เขาวางโทรศัพท์คว่ำลง เสียงกระทบโต๊ะสั้น ชัด ความเงียบตึงขึ้น เหมือนเชือกที่ถูกดึง เธอสูดลมหายใจ กลิ่นไม้ กลิ่นโลหะ ผสมกัน ความคิดวิ่งเร็ว แต่ร่างกายช้า เขาขยับหนึ่งก้าว หยุด ไม่ล้ำเส้น สายตาเขาเลื่อนไปที่ประตู แล้วกลับมาที่เธอ ท้องแน่นขึ้น เหมือนแรงดันจากภายใน มือเธอประคองไว้ รับน้ำหนักที่ยังมองไม่เห็น เสียงฝนเริ่มดังนอกหน้าต่าง หยดแรกกระทบกระจก แสงเมืองพร่า เส้นไฟยืดยาว เขาพูดอีกครั้ง ช้า ชัด คำพูดนั้นไม่ดัง แต่ทำให้หูอื้อ ภาพเอกสาร เส้นแบ่ง ตัวเลข ทับซ้อนในหัว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เหมือนกำลังวิ่งหนี ท้องขยับ แรง พร้อมกัน การเคลื่อนไหวครั้งนั้นทำให้เธอสะดุ้ง ความจริงชัดขึ้น เขาหยุดพูด ปล่อยให้ความหมายตกตะกอน เสียงฝนหนักขึ้น ห้องเหมือนถูกล้อม เธอรู้สึกถึงเวลา ที่ไม่ยอมเดินตามเดิม เขาเอื้อมมือไปปิดม่าน แสงภายนอกหายไป ห้องเหลือเพียงไฟขาว กับเงาที่คมขึ้น ท้องอุ่น แน่น มีจังหวะ เธอยืนตรง แม้ขาจะสั่น สายตาสองคู่สบกัน ยาว ไม่หลบ ความจริงไม่ต้องการคำยืนยัน มันเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ในร่างเธอ ในห้องนี้ และในช่วงเวลาที่ไม่มีใครหยุดได้เธอสูดลมหายใจลึก ช้ากว่าครั้งใด มือที่สั่นค่อยๆสงบ เมื่อแนบท้องอีกครั้ง จังหวะจากภายในยังคงอยู่ ไม่เร่ง ไม่หาย เขาถอยหลังหนึ่งก้าว ระยะห่างกลับมา อากาศในห้องเบาลงเล็กน้อย พอให้หายใจได้ เอกสารถูกปิด แฟ้มถูกเก็บ เสียงนั้นเหมือนบทหนึ่งที่จบลง โดยไม่ต้องมีคำพูด เธอเงยหน้ามอง สายตานิ่ง ชัด ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นการยอมรับ เขาพยักหน้าเบา ไม่ใช่คำสัญญา ไม่ใช่คำสั่ง เป็นเพียงการรับรู้ร่วมกัน ประตูเปิดออก แสงจากโถงสาดเข้ามา เธอก้าวออกไป ช้า มั่นคง ทุกก้าวมีน้ำหนัก แต่ไม่พังทลาย เสียงเมืองกลับมาอีกครั้ง ชีวิตยังคงเดิน มือเธอวางบนหน้าท้อง อุ่น หนัก มีความหมาย ไม่ใช่จุดจบ ไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ แต่เป็นเส้นแบ่ง ที่เธอเลือกยืนอยู่ด้วยตัวเอง และในความเงียบนั้น เธอเดินต่อ พร้อมชีวิตที่กำลังเติบโตไปกับเธอ